แม่ไปศาลกลับมาเห็นหน้าลูกปุ๊บก็หายเหนื่อยปั้บเลย <laughs> จากที่เดินทางไกลๆเห็นหน้าลูกปุ๊บก็หายเหนื่อยปั้บเลยครับ มันเก่งของแม่ ไปศาลมานะคะก็ศาลนัดอีกทีคือวันที่ 7 ตุลานะคะ ทางโน้นก็ยังไม่พร้อมนะคะยังเอกสารอะไรก็ยังไม่พร้อมนะคะก็เลยต้องเลื่อนนัดนะคะ ไปกินข้าวกันไปดูวิเศษด้วยน้องๆก็กินไก่กันนะคะแม่เกียงแวะบิ๊กซีซื้อไก่ซื้ออกไก่มาต้มให้ลูกๆนะคะ ไปดูเด็กๆกินไก่กันนะคะแต่วิเศษไม่ได้กินนะเพราะวิเศษเขาไม่เกรงกลัวเขาท้องอืดนะคะเลยไม่ให้เขากินนะคะไปดูกันครับ ข้าวสวยของโปรดข้าวสวยเลยไก่ต้มเนี่ย ไก่ต้มของโปรดข้าวสวยเลย เอ๊นี่ของวิเศษครับ มากินข้าวกัน <laughs> มากินข้าวกันลูกไปโอ้ยงำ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 น่าสงสารงำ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 ปะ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  ของวิเศษเดี๋ยวแม่ป้อนนะครับลูกวิเศษกินไก่ไม่ได้เดี๋ยวท้องเดี๋ยวนั่นท้องลูกนะเดี๋ยวมันไม่ย่อยนะ กินของหนูนี่แหละนะลูกนะ แม่ป้อน มาแล้วมาแล้วต้มอกไก่มาแล้วเอาชามเล็กมาลูก ชามมา เอาชามมาชามมาเอาอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน เอา อย่าทะเลาะกันลูกอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวได้กินเหมือนกัน ได้กินเหมือนกันได้กินเหมือนกันลูกกินเหมือนกันมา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  กินกันกินกันอร่อยอร่อยเลยกินกันกินกัน กินกัน มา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 ตรงนี้อีกชามหนึ่ง อ่ะในบ้านกินกันต้มอกไก่นะคะ มามาส้มซ่าส้มซ่าอ่ะพี่แป้งหยิบให้ส้มซ่า พอละอ่ะ วางไว้ตรงหน้าส้มซ่าอ่ะ ให้ข้าวใหม่แล้วก็ให้ ในบ้านกินซะลูกกินซะ โอ้โหข้าเจ้ากินไก่ต้มแล้วมานอนโอลนซา <laughs> กินไก่ต้มแล้วมานอนโอลนซากัน เอ้ย กินไก่ต้มกันทุกคนนะคะได้กินกันหมดนะคะ ได้กินกันหมดทุกคน บ้านพ่อใหญ่ก็กินแต่บ้านพ่อใหญ่ไม่ค่อยชอบกินนะคะ ได้กินกันทุกคนเลย ไหน เพชรหมดยังเพชรหมดแล้ว ยังไม่หมดเหรอลูกยังไม่หมดครับ อ้าวแม่แก้วตาไม่กินเหรอเนี่ย อ่ะเพชรอ่ะแม่แก้วตาไม่กินอ่ะ แม่ตาไม่กินอ่ะเพชรกินเพชรกิน ได้กินกันทุกคนเลย อ่ะยังไม่หมดในชามยังมีอีกลูกใครจะเอาเนี่ย อ่ะ เอาลูกอ่ะ ตาอ่ะสตาน่าจะชอบกิน อ่ะตากิน กินเลยลูกกินหมดหม้อเลยนี่ หมดหม้อเลยนะคะ กินกันอร่อยอร่อยเลย กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลย นั่งโอลนซากัน กินไก่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ กินไก่ต้มกันแล้วอิ่มหนำสำราญกันวันนี้นะคะ วันนี้อิ่มหนำสำราญกันทุกคนเลย ทั้งน้องหมาน้องแมวกินกันอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้พี่นี้ก็เล่นกันละค่ะนี้ อิ่มแล้วครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ